สวัสดีครับ อยู่กับผมจัยมันรักรถไถซิ่งแล้วนะครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็มาใส่เหล็กถ่วงให้เสี่ยตินะครับ เหล็กถ่วงหรือว่าล้อถ่วงนะครับ เขาใส่ข้างละก้อนครับ ปกติข้างละสองนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีแม่แรงกับประแจนะครับ ประแจหมุนนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพกันครับ เดี๋ยวตอนสายๆเดี๋ยวผมก็จะไปตีดินนะครับ หรือว่าปั่นนาน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูครับใส่ยากหรือเปล่าครับ
ได้หลังสักอย่างลง ไปหลับเพียง
ฮะ
เออ สักทีไปหลับเพียง
เพียงไหน
ไหนหมูแกซื้อเพียงไว้ไหนหมู
สักไหน
สักดาว
สักดาวสักไป
ดาว
มันก็สักปลากันเก็บไปสองกันหรอ
ไม่รู้
ปลาสนแดง
ผ่านไป
ดาวรู้นะ
เขาขึ้นคนเดียวนี่
หวานขึ้นด้วยกัน
ก็ได้สองคนนี่
ขึ้นด้วยเจ้าของ
สองคนน่ะ ให้นั่นเลย 350 มันเลยว่ะ เปลี่ยน มันเที่ยงนะ 300 เดี๋ยวเปลี่ยน ส่งเลย
เอาละ
ไหนนะ
ไม่เห็นครับ
ผมไปหรอกหลักจัง เอามาไว้กับหลักกันเลย
เดี๋ยวอะ
หลักเพียงกำลังวะเนี่ย หลักเพียงนะ ฮะ เราไปหลักเพียงไปครับ นะ โอ้โห
อีกยังก่อน
เป็นหน้า เดินไปหรอ ฮะ บ้านไหน
ตรงดอน
ตรงดอน
ถ้าจริงเขาหมาผู้ไหนไป
เดี๋ยวเล็กฟองเลย เดี๋ยวออกก่อนนะ
บานาบานานะ
มันจม
ปาร์ตี้รถแห้ง
โทรหาละ ล้ำตัวไหนนี่เอาเสียง เป็นมัดเนี่ย
อิดนะวะ อิดนะ
เป็นหน้า
เฮ้ยมันจะเป็นเนี่ย แค่ เอาเด็ก ฮะ
นี่ก็500
800คุ้มถ้าแล้วเฮ้ยไปเอาตรงปึงนี่2,000กันนะเที่ยวหนึง
เออ 2,000อย่างเงี้ย
นี่เป็น
เห็นหน้า
คุ้ม
ยี่500แล้ว
ไปไกล อยู่เข้ามามันจะสน่อยเข้าไปไหนก็เห็นบ่
แบบขันเนี้ย
เดี๋ยวๆใส่กูใส่ เอา เดี๋ยวใส่นี่ก่อน เดี๋ยว ใส่เนี่ย ได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวนะ
สอบห้องนี่ก่อน
ผมก็เปลี่ยน เฮ้ยเฮ้ยแบบ เดี๋ยวดิ อันนี้เหรอ
ไม่ได้
ขันอัดมันเนี่ย
นี่แหละ เข้าหรือเปล่า คนละเบอร์กัน
หัวมันยาวแบบ
ตุ๊บนี่แล้ว ต้องนั่นนะ
เออนี่วะ
นี่ก็จะติดนะเดี๋ยวเขาคนเจ็บเบอร์เลย ตึงๆมันอยาก
แน่นอยู่ละ
เปิดหลัก
แน่นอน
นั่นไงเดี๋ยวก็ตันกัน
ว่าแล้วแต่ละ แต่ละ
ว่าคนเจ็บนั่นได้กะ นี่มันติดนะ
เดี๋ยวเอาตึงๆไปก่อนกันมันแน่นก่อนมันแน่นกับตึงแน่นกับพ่อกับตึงไปยืดนี่ แน่นอน แน่นอยู่ละ แน่นอยู่แน่นเอาตกลงมา
ได้แล้ว เดี๋ยวคุณแจ๋ว
ตัวนั้นซึ่งได้บ่ตัวบนเหรอ
ได้
ใส่กันก่อน
ได้ก็
น็อตมันเงาอะเนาะ ใช่ปะ เนี่ย
หมุนด้วยนะ
เอา โอ้โหมันก็เลย ปฏิแนวละ เดี๋ยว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  สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้องมีสูตรนะครับ ถ้าไม่มีสูตรมันจะใส่ยากนะครับ เหล็กมันหนักครับ ก้อนละ50 กิโลครับ นี่นะครับ สูตรก็คือแบบนี้นะครับ ใช้แม่แรงนะครับ แม่แรงอัดกับตรงหัวน็อตนะครับ ให้มันอยู่นะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเรายกใส่มันจะ น็อตตัวนี้มันจะขยับเข้าไปข้างในนะครับ มันจะใส่ยากนะครับ นี่ก็จะเป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ